<coughs> เอ้า แฮมได้เถอะ SanMinifarm สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับนะ เช่นเคย โดนๆ ทีครับ นานๆ ทีพบพ้อกันครับนะ จะพากันไปไส นั่น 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 ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ ครับนะ ว่าสินั่งฮ่มเย็นๆ จักหน่อยนะ จับกล้องขึ้น เอาอีกแล้ว เตรียมโตเดินอีกแล้ว อุ้ย จั่งใด เป็นจั่งใดซั่นนี่ครับนะ อยู่โซนนี้ครับนะ อย่าไปซอกกินขนมไปนั่น มันสิล้ม รถสิล้ม ผมซะเนาะ เอ้ย ว่าแล้วครับ มันบ่แล้วครับ มันบ่ล้ม มันบ่แล้วครับ ห่างหมดนะครับนะ บ่ต้องใส่ดีนะครับ จักรยานเลี้ยงงัวครับนะ เดี๋ยวก็ล้ม เดี๋ยวก็จอดไล่งัวล้ม งัวตำล้ม งัวเฮ็ดล้มนะ บ่จำเป็นต้องดีปานใดก็ได้ครับเนาะ ซื้อแบบทนๆ แน่นะครับนะ จักรยานแบบทนๆ หน่อยแล้วกันเนาะ ซั่นสู้กับงัวบ่ไหว สู้กับสภาพบ่ไหว จั่งเทื่อจอดฟ้าวหลาย จอดลัดงัวจั่งซี้ ฟ้าวหลาย จอดก็บ่ดีครับนะ ล้มซะก่อนครับเนาะ สิได้นั่งจักหน่อยบ่แม่นตัวนี้ เนี่ยโซนนี้ครับนะ ต้นดู่บ่ นี่ต้นดู่คือต้นอิหยังหนอ ต้นแห่บ่ บ่ดู่ก็แห่เนาะ เอา ตามนั้นไป มาคอกเดียวครับนะ โดนๆ จะได้ออกมาเนาะ โดนๆ นานๆ จะได้ออกมา ตัดใบข้าวครับ กับหญ้าแน่ ใบข้าวแน่ ผสมกันนะครับ ช่วงนี้เนาะ พอได้แล้วอยู่ครับเนาะ พอแล้วพอทั่วอยู่ หญ้าพอมีครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยกินเนาะครับเนาะ มันจะย่าง โดนๆ ออกมาเทื่อก็ย่างเนี่ย เริ่มจะกินแหน่จักหน่อยครับ บ่มีบ่อนไปครับเนาะ มีแต่เขาตะของ ออกไปด้านนี้ก็ โอ้ย โยกเร็วอีกแล้วเนาะ ลืมคาวครับนะ ต้องขออภัย ออกไปด้านนี้ก็เป็นเขานะครับ เขานาปังนะครับนะ จะเลี้ยงได้แค่ริมฝั่งมูลนะครับ ในริมนี่ บนหาด ดอนหาดตรงนี้ครับนะ ตรงเนินหาดนี่ครับ จะมีประจำก่อนสะพานนะครับนะ ก่อนจะถึงสะพานมูลครับ สะพานศิลาภิรามเนาะ น้ำขึ้นครับเนาะ ว่าสิข้ามน้ำ คิดน้อยคิดใหญ่อยู่ครับเนาะ น้ำคือจั่งขึ้น น้ำไหลแฮงครับเนาะ บ่อยากให้เพิ่นไปข้ามปานใดนะ ท่าขึ้นมันแคบนำเนาะ ก็ทีมงานบ่เห็นนำ เดี๋ยวรอทีมงานก่อนนะ น้ำนิ่งแล้วก็รอทีมงาน น้ำนิ่งไหลลึกซะก่อนนะครับนะ ช่วงนี้ก็อดสมอดสาไปก่อน ยังพอมีข้าวตัดอยู่นะครับนะ ก็เลี้ยงจักมื้อสองมื้อแน่นะครับ นาปังแน่ นาปังเจ้าของแน่ แต่ว่ามันต้องมีทีมงานสองคนครับนะ น้องชายก็บ่ว่างครับช่วงนี้ ทำงานอยู่ เพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นอยู่ ก็เลยออกฉายเดี่ยวมาก่อนครับนะ บ่ซั้นก็ไปตัดข้าวนะครับนะ ตัดข้าวก็จะว่าจั่งใดก็กินดูแล้ว กินโดนแล้วนะครับ เมื่อยนำ คนตัดก็เมื่อย บ่แม่นหยัง คนตัดก็บ่ไหว ตัดซุมื้อก็บ่ไหวนะครับเนาะ มันไม่มีน้ำครับนะ มีน้ำก็ต้องลุยน้ำตัด ต้องแบก มันอยู่ไกลไปเรื่อย มันไกลถนนนำหนึ่ง ต้องหาบ ต้องค้อนมา ก็อาจจะเบิ่งลำบากนิดนึงก็เลยต้องงดซะก่อนครับเนาะ เว้นมื้อ พอได้พักแหน่ พอได้งัวออกมารีแลกซ์แหน่ครับนะ พอได้มาพักผ่อนหย่อนใจ พอได้แล่นนี่ ออกมานี่แล่นหลายรอบแล้วนะครับ วิ่งหลายรอบแล้ว เอ้ย ฮ่มเย็นดีครับนะ หญ้าอาจจะมีอยู่ครับนะ พอได้กินได้อยากอยู่เด้อล่ะครับนะ บ่ถือว่าขี้ร้ายนะ หญ้าครับ พอได้กัดได้เล็มอยู่ครับนะ นี่ พอได้กัดได้เล็มอยู่ แต่เพิ่นสิบ่อยู่ บ่ายกว่าแล้วล่ะเนาะ มันสิบ่อยู่ จั่งใดนะครับนะ ลัดจักหน่อยนะครับนะ จั่งออกไปใต้สะพานนะ เพิ่นบ่อยู่ก็กลับคอกนะครับ มีส่ำนั้น เพราะว่าไปไกลกว่านั้นบ่ได้ครับ ข้าวหลายครับเนาะ ข้าวถ้าพ่อไส้แม่สาว ข้าวถ้าพ่ออ้วน ข้าวไอ้มันเขาก็มีครับนะ แล้วเทิงไม้น้อยอีกนะครับนะ ไม้น้อยเพิ่นก็ปลูกใหม่อีก เทิงเพิ่นแพงที่ แพงไม้เพิ่น สิไปย่ำไม้เพิ่นอีก ก็หลายอย่าง องค์ประกอบมันหลายครับปีนี้ เอาอีกซะนั่น เอาอีกซะนั่น นั่น นั่น เอาอีกซะนั่น แต่ละตัว สมภาษาเลี้ยงไปซะก่อนนะครับเนาะ รอปล่อยไร่ทุ่งครับ ปล่อยไร่ทุ่งก็เริ่มจะยากขึ้นมาแหน่ แต่ก็ยังพอได้ปล่อยอยู่ครับนะ งัวหลายๆ จั่งซี้ต้องปล่อยไร่ทุ่งนะครับนะ แต่เฮาจะซื้อหญ้าซื้อหยังก็ โอ้ อาหารข้นอาหารหยังก็ดีอยู่ครับนะ สำหรับมีทุนนะครับนะ กากมันกากหยัง อันนี้ฟาร์มบ่ได้เลี้ยงนะ เลี้ยงแบบธรรมชาตินี่เลย หญ้าฟางนะครับนะ อย่างมากก็หญ้าปลูกนะครับนะ แต่ว่าคงจะบ่ซื้อหญ้านะครับเนาะ ฟางก็เริ่มจะหมดคือกันนะ ลดปริมาณเหลือมื้อละสองก้อน บางมื้อก็สามนะครับ สองถึงสามก้อนแล้วกันนะครับนะ งัว 17 ตัวนะครับ งัวน้อยจักตัว งัวน้อยสอง งัวสาม สี่ ห้า งัวน้อยประมาณห้าตัวนะครับเนาะ น้อยๆ รุ่นนี้ครับนะ รุ่นปีครับ ตีไปรุ่นปีไปแล้วกัน คร่าวๆ นะครับ รุ่นปี เกือบถึงปี รุ่นปี นี่ประมาณห้าตัวนะครับนะ ก็เป็นงัวใหญ่ งัวนอกนั้นถือว่าเป็นงัวใหญ่แล้วครับนะ งัวสาวก็สาว 2 ปีขึ้นแล้ว 2 ปีแล้วก็ใหญ่แล้วเนาะ ถือว่าใหญ่ 15 นะครับนะ เอ้ย <laughs> บ่แม่น 15 ใหญ่ 12 ครับนะ 12 ตัวก็กินหลายครับนะ กินหลายอยู่ ปีนี้ระบายไปได้หน่อยครับนะ ตัวผู้สองนะครับนะ ซึ่งตัวหนึ่งก็ระบายอยู่ แต่ว่าก็อยู่คอกคือเก่า <laughs> ระบายออกจากของตัวเองครับนะ ก็ยังเลี้ยงคือเก่านะครับนะ ตอนนี้มีสามเจ้านะครับ ตัวนี้เป็นของน้องชายแล้วนะ อุ่นโฮมนะครับนะ ชายเพิ่น แม่เพิ่นให้ ซื้อให้นะ ซื้อให้ทุกคนนะ SanMinifarm ก็ได้ไปแล้วนะ เป็นสีทองนะครับนะ สีทองก็ปล่อยไปแล้วนะครับ กับลูก น้องสาวก็ได้ไปแล้วนะครับ น้องสาวใหญ่ก็ได้ไปแล้ว สาวใหญ่ก็ได้เป็นแม่เจ้ยไปนะครับนะ ก็ไปออกแม่พันธุ์มาก็ได้ขายลูกสองรุ่นแล้วนะ ได้ปล่อยลูกสองรุ่นแล้วเนาะ เจ้ยก็เป็นพี่นี่ครับ พี่คิงคิงบุญโฮมนะครับนะ ลูกแม่นวล จึงติดมากับแม่นวลครับนะ เจ้ย มีฟาร์มก็ได้ปล่อยไปทั้งหมดก็เป็นสามสี่นะครับเนาะ มี ถ้าจะให้นับสีทองนำ สีทองกับลูกก็สองนะ นับสองกันก็ได้ แล้วก็มาน้ำแดง น้ำแดงแล้วก็ ลืมชื่อเพิ่นเนาะ ที่เพิ่นเป็นลำปีนะ ขาวๆ โอ้ ลืมชื่อเลยนะ ลูกแม่อึ่งเผานะครับ ตัวผู้นะครับนะ ปล่อยไปคู่กันกับน้ำแดง คือชื่อบ่ออกครับ คือดน เงียบดน ก็มาปล่อยแม่นี่ครับนะ แม่บุญโฮมนะ ซึ่งปล่อยคืน ปล่อยคืนครึ่งต่อครึ่งนะครับ แต่ว่าเอาลูกเพิ่นไว้นะครับ ก็ถือว่าครึ่งหนึ่งก็เป็นลูกเพิ่น หรือเป็นพร้อมบุญหน้าด่างนะครับ เอาไว้ มา มื้อนี้มาสองครับ หลังอ่านบ่ได้มานะครับ หลังอ่านมาแล้วบ่ไปเจอเจ้าถิ่นมาบ่ได้ นี่ครับ เพิ่นเข้าไปซอกนั่นเบิ่งจักหน่อย เพิ่นลงไปด้านล่างนะครับ พามาเบิ่งนี่ครับ จักหน่อย คร่าวๆนะครับเนาะ น้ำขึ้นนะครับ น้ำขึ้น นี่ครับ น้ำขึ้นนิดนึงครับ นี่ครับที่เลี้ยงเขา นะครับ จะเลี้ยงไปนี่ครับ คืนกลับไปบ่ มีป่องอยู่บ่ทาง ว่าจะให้เพิ่นขึ้นมานี่ครับนะ แต่ว่าให้เพิ่นอยู่สักพักก่อนค่อยขึ้นมา ขึ้นมานี่ก็จะได้กลับเลยนะครับนะ เพิ่นม่วนแถวนี้อยู่ อาจจะอยู่ได้อยู่ครับนะ นะ เดี๋ยวเพิ่นก็ตีกลับครับนะ เฮามาอยู่ฮ่ม ฮ้อนมืออีกแล้ว อากาศก็จะฮ้อนแปลกๆ ครับนะ เห็ดออกดีนะครับช่วงนี้ อู้ ได้บ่ เออ ฮ้อน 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 ร้อน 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 เข้าร่มแล้ว เข้าร่มแล้ว อยู่กับข้าวซ้ำนั่นนะครับเนาะ ก็จะเลี้ยงอยู่แค่นี้ครับ มื้อนี้ ให้จบอยู่ที่ตรงนี้ครับนะ ไปไต่สะพานแล้วก็จะขึ้นข้างสะพานก็กลับคอกกันครับ มีคร่าวๆ ซ้ำนี้ครับนะมื้อนี้ ก็มาพ้อกันใหม่นะครับนะ นี่ก็พ้อกันซ้ำนี้ซะก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ